หนอนกระทู้ลงสนามหญ้าไม่อยากใช้สารเคมี แล้วเราจะกำจัดหนอนอย่างไร คลิปนี้ มีทางออกให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Sarawut Turf Care นะครับ เพื่อนๆครับปกติแล้วถ้าเราตรวจสนามหญ้าของเราแล้วตรวจพบว่ามีหนอนกระทู้เริ่มเข้ากัดกินหญ้าสนามนะครับถ้าหากไม่มีการกำจัดนะครับหนอนก็จะเริ่มกัดกินใบหญ้ากัดรากหญ้าจนสนามหญ้าของเราจะออกสีน้ำตาลเป็นปื้นๆอย่างเช่นสนามหญ้าหน้าบ้านของผมจุดนี้นะครับก็เริ่มมีหนอนลงกัดกินหญ้าญี่ปุ่นของผมแล้วนะครับช่วง2สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมออกบ้านตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็กลับบ้านดึกเพราะว่างานเยอะมากเลยนะครับต้องรีบเตรียมสนามจัดแข่งกอล์ฟ Thailand Open ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาดูสนามหญ้าหน้าบ้านผมเท่าไหร่นะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับหนอนกระทู้ก็ได้เริ่มกัดกินหญ้าหน้าบ้านของผมจนเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลเป็นปื้นๆแล้วนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่ผมก็ใช้น้ำผงซักฟอกเทราดบนแปลงหญ้าของผมบนพื้นที่ประมาณ1ตารางเมตรนะครับก็พบหนอนกระทู้อยู่4ตัวนะครับ ก็แสดงว่าเริ่มระบาดแล้วนะครับจะปล่อยไว้ไม่ได้เห็นอย่างนี้ก็ต้องรีบกำจัดแล้วนะครับ สำหรับวิธีการจัดการโดยหลักๆแล้วก็จะมีอยู่2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือใช้สารเคมีในการกำจัดนะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมก็จะแนะนำให้ใช้ยาคาร์บาริลนะครับในการกำจัด เพราะว่าสารกลุ่มคาร์บาเมตตกค้างในสนามไม่นานทำให้เกิดอันตรายกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมได้น้อยนะครับ วิธีการกำจัดหนอนกระทู้อีกหนึ่งวิธีก็คือการใช้ชีวภัณฑ์ในการกำจัดนะครับ ซึ่งจะปลอดภัยกับผู้อยู่อาศัยปลอดภัยกับตัวเราและสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ สารชีวภัณฑ์ในการกำจัดหนอนก็อาจจะใช้ไส้เดือนฝอยบางชนิดซึ่งสามารถกำจัดหนอนกระทู้ได้นะครับหรือว่าใช้เชื้อ BT ในการกำจัดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เชื้อ BT ตัวนี้ฉีดกำจัดหนอนกระทู้บนแปลงหญ้าของผมนะครับซึ่งเชื้อ BT ตัวนี้ก็มีชื่อนามสกุลว่า Bacillus thuringiensis นะครับ เชื้อตัวนี้มันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือมันสามารถสร้างผลึกโปรตีนบางชนิดขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อหนอนกัดกินหญ้าเข้าไป อยู่ในระบบทางเดินอาหารมันก็จะตกผลึกตะกอนโปรตีนทำลายระบบทางเดินอาหารของหนอน ทำให้หนอนตายได้นะครับ แต่จุดด้อยของการใช้ชีวภัณฑ์กำจัดหนอนก็คือ เชื้อพวกนี้จะตายง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้สารเคมีในสนามหญ้านะครับ ดังนั้นถ้าเราจะเลือกใช้ชีวภัณฑ์ในการกำจัดหนอนในสนามหญ้าเราก็ควรเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ควรใช้สารเคมีสลับกันไปมานะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มฉีดเชื้อ BT กันเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่ผมก็ได้ฉีดเชื้อ BT บนสนามหญ้าของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ